สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด บริษัททริปเปิลทูจำกัด ร่วมกับ Attack ทรี ดี Clean Action ชุดเครื่องนอนทิวลิป ไบกอน เสนอเกมพันหน้า เอื้ออาทร
สวัสดีคร
สวัสัดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกมพันหน้าเอื้ออาทรนะครับทุกวันอาทิตย์ครับเจอกับเราครับเกมพันหน้า
บ ครับ
เพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อย
เพื่อต่อ
ครับครับ
อ่าโอเคนะฮะ
ครับ
วันนี้ดาราหกท่านแล้วครับ
ครับ
มาน้องนิวน้องต่ายนะฮะนี่ละครเล่นละครอยู่ช่องเจ็ด
ครับ ครับ
นะครับแล้วน้องปรัดนะครับน้องฝนนะฮะแล้วก็คุณไทยคุณทอมครับสวัสดีครับ
ปรัด สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ น้องนิวน้องนิว
พายพยากรณ์เรื่องอะไรฮะ
ครับ เกี่ยวกับเหมือนมีวิญญาณกระซิบอะไรอย่างนี้มาบอกช่วย
วิญญาณ อ๋อมีพาย
เป็น
ใช่
กระซิบ
ผีอ่ะ
ใช่
มีพายกระซิบ
เหมือนมีมีพายกระซิบ
ใช่
อ๋อแล้วก็
เป็นผี
ใช่
ทำให้คนนี้เหมือนรู้
คนนี้ รู้
รู้
ใช่
ก่อน
เหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
อ่าเป็นอย่างนั้น
แล้วนี่เป็นอะไรตัวร้ายตัวดี
ตัวดีครับ
ตัวดีฝั่งฝั่งพวกพระเอกหรือเป็นพระเอกเลย
ครับ ใช่ครับ เป็น
เป็นพวกพระเอก
เป็นพวกเพกครับ
เป็นพวกพระเอก
พวกพระเอกพวกพระเอก
ใช่
อ๋อโอเคพรายพยากรณ์
พวกพระเอก พายพยากรณ์
ครับผม
แล้วมีอีกเรื่องด้วยใช่ไหม
อะไรฮะ
ใช่ครับ
ดังดังสวรรค์สาป
ดังสวรรค์สาปครับ
อ่าโอเคติดตามชมได้ผลงานของเขา
โอเค ครับ ครับนะโอเค
น้องต่ายมีละครอยู่นะฮะเรื่องเงา
ครับ
เรื่องเงา
เงา
ค่ะ
นะเรื่องเงาเนี่ยโอ้โหเขาเทคนิคพิเศษเยอะนะเรื่อง
ครับ
ใช่เป็นผีด้วยค่ะ
นี้ ใช่ไหมหนูเป็นด้วยเหรอ
เล่นไปเหรอ
เป็นผีค่ะ
อ๋อเหรออ๋ออ๋อเรื่องเงานะฮะแล้วก็มีเรื่องอื่นอีกไหม
อ๋อเหรอ อ๋อครับ
แหวนเอ่อแหวนสวาทค่ะแหวนสวาทก็เป็นผีเหมือนกันค่ะ
แหวนสวาท
ฮะ แหวนสวัสดิ์
แหวนสวาทไงแล้วก็มีหลานสาวนิรนาม
อ่า
ลา
ด้วย
โอ้โหหลายเรื่องเลย
สารินามด้วยค่ะ
หลายเรื่องติดตามดูได้ละครช่องเจ็ด
หลายเรื่อง ครับ
ค่ะ
สนุกสนานกันนะ
ครับครับครับ
ค่ะ
นะครับนี่คนนี้ดีกว่าปรัด
ราช
ปรัดปรมินนี่โอ้โหชื่อชื่อเหมือนดาวร้ายโบราณมากเลย
ครับ ชื่อเท่ชื่อเท่ เออ
ปรัดปรมินละครละคร
ครับผม ตอนนี้ก็มีไวมันพันศูนย์ครับกำลังออกอากาศอยู่ครับ
ใบมันพันอสูรนี่เป็นจระเข้ใช่ไหม
วัยมันพันอสูร
อ่าผมเป็นไก่ทองครับ
อ๋อคุณเหรอ
เฮ้ยจริงป่ะ
ใช่ครับ
จริง
อ๋อเหรอเล่นไปเหรอ
เนี่ยฝั่งนึงเป็นจระเข้ฝั่งนึงใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่ครับแล้วก็เป็นไก่ทองแล้วก็มาสู้รบกันครับ
เออ เรื่องมันเป็นเกี่ยวกับอะไรเนี่ย
เออคือ
ออกแฟนตาซีหน่อยๆนะ
ใช่ครับคือเรื่องมันจะเป็นแฟนตาซีครับจะเป็นเรื่องราวของมือปราบอสูรครับจะคอยมาปราบพวกปีศาจครับ
อ๋อ
อืม
อ่าฮะแล้ว
บี
อ๋อ
ก็
สวิตนะบีสวิตเล่นอ่
ใช่ครับ
อ๋อ
าแล้วมีเรื่องอะไรอีกนอกจากไวมันพันอสูรนี่ดูได้นะตอนเย็นๆ
เออแล้วก็มี
ตอนเย็นนะ
ตอนเย็นๆใช่
ครับ แล้วก็มีลีลาวดีเพลิงครับก็ตอนนี้
ลีลาวดีเพลิง
กำลังถ่ายทำอยู่
อืม อันนี้หนังรักฮะ
หนังรักครับใช่
หนังรักหนังรักอ่าโอเคเอาละ อันนี้มีภาพยนตร์
ครับหนังเลย
น้องฝนนลินทิพย์เพิ่มพัทระเรียกฝนนี่แหละ
มันยากไปใช่ไหม
เพิ่มพัทรสกุล
มันยาวนามสกุลยาวอะ
ค่ะ
มีหนัง
เรื่อง
ก็เอ่อ โอ ที พี โอ Time ค่ะ
เออเป็นยังไงเป็นยังไง
โอทีผีโอไทม์แปลว่า
โอไทม์
ค่ะ
หมดเวลาของผีแล้วแต่ขอต่อโอทีไง
อ่า
ใกล้ใกล้ใกล้
คือมาเรียกว่าเป็นผีที่หลอกไม่มีเวลาเวลาเออหมดหมดเช้าแล้วยัง
ค่ะ
แล้วไปต่อเวลาอีก
ต่อเวลาอย่างเงี้ยเหรอ
ต่อ คล้ายๆกันค่ะจริงๆอันนี้มันเป็นภาคต่อของตีสาม ทรี ดี ค่ะที่เป็นของพี่เลแมคโดนัลล์กับพี่ชาคริต
อ๋อ พี่รู้แล้วตีสามเออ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 
อ๋อ
ภาคนี้เนี่ยมีพี่อนันดาเอเวอริงแฮมเป็นตัวนำเป็นบอสใหญ่แล้วก็จะเป็นพนักงาน
อืม อืมอืมอืมโหมีบอสด้วย
ใช่ก็จะมีเรื่องราวของการแกล้งกันในออฟฟิศมันก็จะ
อืม
อ่า
มีทั้งแบบทั้งแผนทั้งผีเลยไม่รู้ว่า
เฮ้ยตกลงอันไหนอ๋ออันไหนผีจริงผีหลอก
ใช่ค่ะมันก็จะเป็นนิยามว่าเจอผีหรือเจอแผนในเรื่องอะค่ะ
อ๋อไว้หลอก
ตายแล้วเขาหลอกหลอก
ใช
ด้วยไว้หล่อกด้วย
โอทีเอาไว้หลอก
ตกลงคนหรือว่าผีกันแน่
ใช่ค่ะ
ตอนแรกอาจจะเล่นเกมกันเฉย
อ่า
อ่าตอนแรกอาจจะเป็นเอ๊ะคนหรือเปล่าแต่อยู่ดีมีผีเข้ามาด้วย
ๆเออ ของจริง
ก็เลยรู้สึกว่ามันจะมันจะสนุกตรงที่คนดูต้องเดาเอาว่าเป็นคนหรือเป็นผี
อ่ะของเจอของ
อืม
ค่ะ
อ๋อ
อ่ะโอเคนะครับวันนี้น้องๆนะฮะมาจากพิษณุโลกเลยวิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจพิษณุโลกนะครับอยู่ในแท่งของฮอตพอตครับ
ครับ ครับ
ฮอตพอต
มีสิ่งของที่ขอมาเราก็พร้อมจะแจกแต่ถ้าทำไม่ได้ตามที่ขอมานะครับ
ครับผม สมาร์ทโฟนดีโมบายมอบเงินรางวัลให้ สามพัน บาท
สมาร์ทโฟนดีโมบาย
พบแก๊งแมวเหมียวต่อเลยนะครับคุณรงคุณนุ้ย
วันนี้ได้รับจดหมายเขียนจดหมายมาบอกว่าอยากจะออกรายการเกมพันหน้าเพราะว่าตอนนี้เมียคลอดลูก
ครับ ครับ
คลอดเสร็จปุ๊บ
เดี๋ยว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 
โอ้เมียคลอดลูก
เดี๋ยวเมียคลอดลูกแล้วยังไง
เมียคลอดลูกไงไปเขียนหาแล้วทำไม
เออทำไมอะเรื่องอะไร
เมียเมียคลอดไปแล้วแต่ว่าไม่มีนมอยากได้นมเพราะว่านมอ่ะ
คลอดไปแล้ว เมียไม่มีน้ำนม
มีแต่เลือด
เมียไม่มี
เฮ้ย
คือให้ลูกกินเนี่ยมีแต่เลือดอ่ะ
น้ำนม อ่า
ก็เลยไม่มี แล้วยากจนอ่ะ
เฮ้ย
อ่า
นี่นี่พูดถึงว่าผู้หญิงนะบางทีนะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าท้องแล้วแบบว่ามีลูกออกมาแล้วจะมีนมให้ลูกทาน
มี
ใช่มันไม่เป็นทุกคนนะ
ทุกคนนะ คนสมัยก่อนถึงต้องมีแม่นมไง
อ่า
อ่า
ใช่ไหมบางทีถูกว่า
เขาก็เลยเขียนมาทางรายการว่าขอเป็นนมผง
อ่าขอเป็นนมผง
ทีนี้เราก็บอกว่าไม่ต้อง
ความสามารถอะไรล่ะ
เอาความสามารถมาแลกนะ
ต้อง ต้องมีความสามารถต้องมีความสามารถได้ให้เป็นนมผงได้
อ่าเขาไม่รู้จะทำอะไร
รายการเรามีไฟแช็กจำได้ป่ะ
เพราะ
แล้วไง
ปึ๊กปึ๊กปึ๊กอะไรจำได้ป่ะอ่า
ไฟแช็กเปิดขวด
กำไฟแช็ก
เอาไฟแช็กเปิดขวด
กำไฟแช็กแล้วก็เปิดขวดเปิดขวดเปิดเปิดอย่างนี้เขาบอกโอ้โหดูแล้วไฟแช็กเปิดขวดถ้าจะยากไป
เออ อ่า ยาก
อืม
ของเขาขอเป็นเอาแหวนเปิดขวดได้ไหม
เฮ้ย
ใส่แหวน
ใช้แหวนเปิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่แหวนแหวนไหนก็ได้
แหวน
เนี่ย
ใส่นิ้วไหนก็ไม่รู้
ใช้แหวน
เอา
อ่า
วงนี้
ไอ้แหวนนี้เหรอ
แหวนนี้เหรอ
ครับผมแล้วก็เปิดขวดได้ไหมเปิดขวด
แล้ว
อุ้ยผมว่ามันจะยากกว่าน่าจะยากกว่าไอ้ไฟแช็กนะผมว่านะ
ยากกว่าเลยพี่
ยากจริง
ทำได้เหรอ
เฮ้ยลองลองเลยให้ทีมงาน
ยาก ยากยากยากจริงป่ะ
เฮ้ยเอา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 ขวดมาลองดู
เอาเรามาลองดูดิ
ของเขาเนี่ยทำได้เอ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรดูดิว่าดูดิว่าเป็นยังไง ไหนจตุรงค์ลองดิ
อ่ะพี่ลงลองเอาแหวนไป
แหวนเหรอใช้แหวนเหรอ
ใช้แหวนดิ
เนี่ยผมใส่อย่างนี้นะใส่อย่างนี้นะอ่ะมือเดียวนะ
อ่าฮะ อ่าอ่า
เออสองมือก็ได้แล้วแต่ เฮ้ยเอาออกแล้วออกแล้วเออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาอย่างนี้ทำอย่างนี้
อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
เออ
โอ้ยเจ็บ
เฮ้ย
ยังไม่ครบห้าขวดเลย
ต้องต้องครบเลย
เอาไปอยู่แล้วแต่ทำไมอ่ะมันเป็นไงอ่ะ
เอาให้ครบให้ครบ มันยังไง
มันเจ็บมาสิทำยังไงอ่ะ
เจ็บตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็บเหรอ
เจ็บจริงวะเนี่ย
เจ็บจริงเนี่ยไม่ขอเชิญทุกคนเลยครับเชิญเลยครับมา
นิวมาลองดู เอาเชิญเลยเชิญเลยดารามาลองพี่ดารามาลองดู
นี่มันมันเข้าไม่ได้ยังไงมันเข้าไม่ได้อะเอาแค่นี้ได้ป่ะไม่ใช่
เชิญเลย
ลองดูก็ได้ลองน้องนิวลองดู
อ่ะลองดู
นิ้วไหนครับ
นิ้วไหนก็ได้แล้วแต่
อันนี้ขวดนี้ขวดนี้อันอันนี้เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ลงก็เปิดหน่อยๆ
นิ้วโป้งก็ได้นะ
เอาที่ถนัดเลย
แล้ว อ่า
เอ
นี่นี่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อเอาไม่ดิ
ได้ได้ครับ
ได้นะได้นะ
ได้ได้ได้
ได้ได้
ทำได้นะ
ได้
ได้ได้ได้
ทำได้นะทำได้นะเอาสาวๆลองมั้ยทำไมโอ้
เฮ้ย
ไม่รอยแหวนรอยแหวน
ไม่
เฮ้ย
รอยแหวน
เจ็บ
โอ้โหก็ไอแหวนกดไงแหวนมันกดไง
ใช่ใช่ใช่
เลือด
ห่อเลือดเลยไง
ใช่
ห่อเลือดห่อเลือด
แต่แต่บางคนก็ใช้นิ้วโป้งก็ได้นะแล้วแต่ใครถนัดนะนิ้วไหนเจ็บได้
เฮ้ยมันเจ็บ นะ
ต้องไต่ลอง
เอางี้ว่าต่ายไม่ได้ไม่เป็นไรลองลองเลยสักที
ลองดูลองดู
นิ้วโป้งก็ได้นิ้วโป้งก็ได้อ่า
อ่า
อันนี้เท่เลยนะเท่เลยนะ
เฮ้ย
เอ้ย
เออ
ขึ้นแล้ว
เท่เลยนะเป็น
ไม่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องอย่างนี้ครับมันต้อง
สาวๆสวยๆนะ
เฮ้ย
อย่างนี้
นี่เรา อะไรเราเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เราเนี่ยนะ
อะไรเนี่ย
เอาให้เขาลองกัน
อ๋อนี่นิ้วก็หลวมไปนิ้วก็หลวมไปว่ะ
เฮ้ย
ในนิ้วคันเล็ก
ไม่ได้เลยใช่ไหมไม่ได้เลยนะ
โอ้ยตายแล้วโอ้โห
เฮ้ย ทำงี้แหละหลายครั้งเนี่ย
ไม่ออกเลย
เอาลองลองไม่ได้ไม่ไหว
เจ็บไหม ไม่ได้ไม่ได้
แต่ว่ามันไม่ได้
ไม่ได้
เอกพันธ์ไหวป่ะ
ลองดูพี่ท้ายเอาแบบห้าขวดรวดเลยจะดู
จับเวลาป่ะจับเวลาได้ไหมจับเวลาเลยได้ไหม
ได้ได้ได้
ผมอยากรู้พร้อมเริ่ม ถึงเลือดไม่เอานะถึงเลือดไม่เอานะอ้าวอ้าวเสียบไม่เข้าซะแล้ว
ถ้าเจ็บแล้วหยุดนะ ถ้าเจ็บแล้วหยุดนะ
เฮ้ย
โอ้โห
เท่าไหร่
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 เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
เป็นไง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 
เห็นพระเอกว่าพระเอกไม่เสียฟอร์มไหม
ไม่เจ็บ
ไม่อาการเมื่อกี้อาการมันบอก
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บทำไมพูด
มีเลือดไหมมีเลือดเลือดเลือดออกไหม
ไม่ออก
เฮ้ยทำเร็วๆมันอันตรายนะผมจะบอกให้นะเพราะว่าช่วงนี้ที่หนีบ
มันลื่นไงพอมันโดนน้ำแล้วมันก็จะลื่น
ช่วงที่หนีบเข้าไป
ใช้เวลาเท่าไหร่
สิบวิ สิบวิ
สิบวิเท่ากับสอง
ขวดแล้ว
ขวดละ
ขวดละสองสองวิ
สองวิ
ขวดละสองวิ
เออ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 
ถือว่ายากไหมอันนี้ว่ายากไหมทุกคนบอกยากนะไม่ว่าถ้าเร็วไม่ได้อันนี้ คนที่เขามาเขาบอกว่าวิละขวด
ขวดละวิ
ครึ่งนาทีก็ได้สามสิบขวดเอาไหมเอาไหม
ไม่เอา
เอาไหม
ไปไล่กลับเลยไป
เอาแล้วเอาแล้วมาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว
โอเคพี่พี่ดารามาชัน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  คือจะถามว่ามันยากไหมมันไม่ถึงกับยากนะคือทำได้แหละทำได้แต่ว่าสามสิบวิ
เยอะ
โอ้โหขวดละหนึ่งวินี่ต้องแสดงว่าเขาต้องไวเหมือนกันนะ
เอาไปพบกับเขาเลยครับคุณอดิศักดิ์แซ่เจียครับ
โอเค
เฮ้ยคุณลงสภาพนี่ไหวเหรอ
อายุอะไหรอายุอะไหรอันนี้ก่อนเนี่ย
สามสิบครับ
สามสิบแล้วนะทำงานอะไรที่ไหนฮะ
ทำงานอยู่อบตโนนลังครับเป็น
เป็นอบต
อบต
โนนลังจังหวัดอะไรครับ
เป็นนายกอบตอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่
ไม่น่านะไม่น่า
เป็นพนักงานครับ
พนักงาน
พนักงานอบต
ทำหน้าที่อะไรที่อบต
เป็นพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับ
ทำอบตได้เงินเดือนเท่าไหร่
เก้าพัน
เก้าพันแล้วแล้วดูแลภรรยา
ครับ
โอ้ดูแลภรรยาแล้วมีลูก
มีลูกแล้วก็มีหลานด้วยครับ
นี่หนึ่งเก้าพันมีเลี้ยงตัวเราเลี้ยงเมียเรา
ลูกลูกชายไอ้ลูกสาวหรือลูกชาย
ลูกชายครับ
อายุขวบหนึ่ง
ครับ
อ่ากินนมแม่ไม่ได้ด้วย
ครับ
แล้วก็มีหลานด้วย
ครับ
แล้วต้องเลี้ยงดูแลใครอีก
ก็ จะมีน้องแล้วก็มันจะเป็นแบบน้องเมียนะครับ
น้องเมีย
น้องเราด้วยน้องเมียด้วยน้องของเมียเออน้องเมียคือน้องของเมียถูกแล้วเออ
นี่ดูแลเยอะเลยนะนี่ทำไมเราต้องดูแลเยอะขนาดนี้เพราะอะไรอ่ะ
เพราะอะไรวะ
ก็
เพราะอะไร
เพราะเรา
ก็เพราะเราเป็น
หัวหน้า
เป็นหัวหน้าครอบครัวครับ
อ๋อ อ๋ออินไปเฮ้ย
หัวหน้าครอบครัว
เป็นหัวหน้าครอบครัวไฮโย
หัวหน้าครอบครัวแบบว่า
เป็นหัวหน้าครอบครัวก็คือหาเงินคนเดียวเลยที่บ้านอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
โอ้
หัวหน้าครอบครัวพูดเสร็จแล้วขำทำไม
ไม่ได้ขำไอ้บ้า
อ๋อเหรอ
สบายครับเก้าพันนี่ไม่พอมั้งนะ
พอไหมพอไหม
เดือนหนึ่งมีขาดไหมต้องขาดไหม
ขาดอยู่ครับ
ขาดอยู่นะ
ทำไมเราไม่บอกว่าเฮ้ยคนอื่นก็ออก
ไปทำงานทำการมั้งน้องเมียไปหางานทำมั้ง
ก็เรียนอยู่ครับ
เขาเรียนอยู่อ๋อยังไม่ถึง
เราก็กัดฟันเอาจริงลูกลูกคือไม่มีเมียไม่มีนมให้ลูก
ไม่มีเลยครับก็ตอนตอนเอาลูกกินนมก็มีเลือดออกมา
เหรอ
อยากรู้สาเหตุทำไมที่นมเมียไม่มีอ่ะเพราะอะไร
ก็ แฟนผมต่อยมวยครับ
อะ อะไรนะ
เพราะว่าอะไรนะ เมียเมีย
เป็นนักมวยครับ
เมียเป็นนักมวย
เดี๋ยวเมียเป็นนักมวยเหรอ
ครับ
เฮ้ย
ทำไมฮะ
อ๋อตอนนี้เป็นอยู่ไหม
ตอนนี้เลิกแล้วครับ
เหรอเมียเป็นนักมวยเนี่ยอ๋อตอนนี้เลิกแล้วเป็นอดีตนักมวย
เมียมาเปล่า
เฮ้ยไงเล่นเล่นไหมเอามานี่ ลูกเขามามาลูกมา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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี
ท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะ
อันนี้คุณนักมวยนะ
ค่ะ
มีชื่อนักมวยไหม
ชื่อสมหญิงศักดิ์ถนอมค่ะ
อ๋อสมหญิงศักดิ์ถนอมชกมวยทีได้ได้ได้เท่าไหร่
ก็ครั้งแรกก็ค่าตัวพันห้าตั้งแต่สิบเก้าปีที่แล้วค่ะ
เก้าปีที่แล้ว
ตอนนี้หนูอายุได้สามสิบเอ็ดปี
อ๋อตอนนี้เลิกเลิกเลิกมานานยัง
ก็ประมาณสี่ปีห้าปีแล้วค่ะ
สี่ปีห้าปีแล้วนะอ๋อ ยังเตะได้อยู่ไหมเตะได้อยู่ไหม
เตะได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอามาเอามามาเร็วนี่มา มามาลองเลยลองเลย
เล่นแล้ว เอกพันธ์มาเล่นมั้ง ไปเล่นแล้ว กับนักมวยเคยเล่นแล้ว
ของนี้ต้องจตุรงค์แล้ว
ฮะ
โถ ใครจะแข็งแรงถ้าจตุรงค์มีไหนบ้า ไม่มีเรื่องแข็งแรงต้องจตุรงค์แล้ว
เอออีนี่ก็ใจเย็นๆ
ชื่ออะไรชื่ออะไรนะ สมหญิงสมหญิงมีชื่อเล่นไหม
ชื่อหญิงค่ะ
น้องหญิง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 
นั่นแหละ
เดี๋ยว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  ถ้าเตะขนาดนี้ทะเลาะกันไอ้นั่นเหลือเหรอ
ประเด็นเลยอ่ะ
ให้ให้เขาดูอีกที
เตะขนาดนี้ไอ้ดิ
ขออีกทีขออีกทีขออีกที
เอาลองดู
เดี๋ยวกันนะ เฮ้ย
แล้วดูผัวมัน
ถามจริงถามจริงเคยมีเรื่องกันไหม
เคยทะเลาะกันไหม
เคยค่ะ
เฮ้ย
ใคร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 เริ่มก่อน
เขาเริ่มก่อน
อ๋อหนูเริ่ม
ไอ้
เขาเริ่มก่อนแล้วไงเขาเริ่มก่อนเขาเริ่มก่อนคือไง
คือเขา
เขาก็เตะผมก่อนเลย
เขาเตะคุณโอ้เราโมโหดิ
โมโหผม
สวนไหมสวนไหม
สวนครับ
สวนปั๊บไปไง
แต่เขากันได้
เว้ยเมียเตะปั๊บหัวโมโหเจ็บแต่สวนปั๊บ
ไอ้นี่บัง
ไม่เข้าเลยอ่ะ
บังเว้ยบัง
หัวเตะมาไม่เข้าสักดอก
ถ้าบังยังไงเวลาเขาเข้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 า
บังนี่บังบังสมมติสมมติ
พี่ลงเตะ
สมมติว่าผัวเตะ
เตะมา
เตะก่อนเมียเตะก่อน
เมียเตะ
เตะเข้าเตะเข้า
ถอดถอดเท้าถอดเท้าถอดเท้า
เมียเตะ
เมียเตะ
เฮ้ยว้าว
เราเตะมา
โอ้โหนี่ผัวโมโหเตะเหรอว้าว
เก่งมากเลยนะ
อุ้ยพี่ถ้าเมียเขาเตะเก่งอย่างเงี้ยที่เรามีแข่งแข่งเตะกระสอบอ่ะ
เออเฮ้ยไม่เอาแล้วพี่
นี่นี่
ไอ้เปิดเปิดนี่ไม่เอาแล้ว
อดิศักดิ์คุณเอกคุณไม่ต้องเลยเอาสมหญิงมาแข่งเตะ
เตะเลย
ทำไมทำไมทำไมไม่ส่งสมหญิงมาล่ะ
ผมเป็นหัวหน้าครอบครัวครับ
นี่ อะไรไหม คือเมียผมมาเก่งกว่าผมเข้าใจ แต่ผมนั้นเป็นหัวหน้าครอบครัว โอเค วันนี้ถ้าออกมาเอาให้ไอ้หนูน้อยคนนี้นะใช่ไหมฮะนมนะขอเป็นนมเนาะ
ค่ะ
อืมทำยิงเวลาลูก ดูดเจ็บไหมเจ็บ
เจ็บค่ะ
เจ็บเนาะ
เป็นเพราะ
เลือดออกเลย
เฮ้ยเป็นเพราะว่าเขาออกกำลังกายด้วยหรือเปล่าถามด้วยว่าถึงไม่มีนมอ่ะ
ค่ะหมอบอกว่าออกกำลังกายหนูเล่นกีฬาตั้งแต่อยู่ป หก นะคะ
ก็เลยไม่มีน้ำนมไม่มีอะไร
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ต้องโชว์ความสามารถหน่อยนะฮะ ถ้าเกิดทำได้ก็นมผงหมื่นมูลค่าประมาณ หมื่น บาทเป็นของหนูน้อยคนนี้น้องอะไรครับ
น้องอาชิค่ะ
น้องอาชินะครับอ้าวนมผงมา เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนแล้วกันนะครับ ชอบแบบไหนก็เลือกเอานะลูกนะอ่าโอเคอุ้ยเดี๋ยวลูกน่ารักด้วยอ่ะโอเคนะฮะกติกาของเรามีง่ายๆครับก็คือว่ามีขวดอยู่สามสิบขวดนะฮะเปิดให้ได้ครบสามสิบขวดภายในเวลาสามสิบวินาทีครับได้ของไปเลยครับแต่ถ้าทำได้ไม่ถึงนะฮะ
แม่นมครับ
แม่นม
เป็นแม่นมเลย
ว่าไงอ่ะเส
ว่าเลี้ยงเลี้ยงมานานเลย ยายเลี้ยงมาหลายคนแล้วครับ
ไม่ทักสักนิดเหรอว่าเคี้ยวอะไรอยู่
กำลังจะทักพูดสักหน่อย
ยายเคี้ยวอะไรครับ
อยู่
เคี้ยวหมาก
เอ่อหมากฝรั่ง
ไม่ใช่หมากลุก
ยาย
หัวยายครับหมดตับเลย
ยังไม่หมด
ยายยังมี
อยากดูการเลี้ยงดูอย่าง
มีการเลี้ยงดูด้วย
เนี่ยมาดูไอ้ดูดูไกลๆเนี่ย
อะไรอะไรอะยาย
เนี่ยเวลาเวลายายให้น้องยายยายให้อย่างนี้
ยังไงฮะ
ยายยาย
ไหนยังไงไหนยายยังไง
โอ้ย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 
เก่งมาก
นอกจากได้แม่นมแล้วนะครับสมาร์ทโฟนดีโมบายนะครับมอบเงินรางวัลให้ สามพัน บาท เอาละครับ เดี๋ยวจับเวลานะฮะมีเวลาสามสิบวินาทีนะครับเมื่อกี้บอกว่าต้องประมาณวิละหนึ่งขวดนะสามสิบขวดสามสิบวินาทีนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราเตรียมของไว้แล้วนะครับสามสิบขวดนะมีเวลาทั้งสิ้นสามสิบวินาทีพวกเราเป็นกำลังใจช่วยกันแล้วกันนะฮะเอานมผงให้ลูกนะครับพร้อม พร้อมไหมฮะ พร้อมนะฮะพร้อมเริ่ม
ปกติเคยเห็นแต่ไฟแช็กเปิดขวดโซดาครับแต่วันนี้คุณเอกจะมาใช้แหวนเปิดสามสิบขวดสามสิบวิจะทำได้หรือไม่แต่ช่วงนี้ไปหาผู้โชคดีกับแฟซ่ากันก่อนครับ ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมแฟซ่า
ช่วงจับชิ้นส่วนกับแฟซ่าแฟซ่าขอเชิญคุณผู้ชมทางบ้านเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ลงบนสลากแฟซ่าทุกชนิดทุกขนาดสำหรับร้านค้าเขียนลงสติ๊กเกอร์ชิงทองส่งมาที่ตู้ปนสี่สิบสี่ปนฝสายไหมกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสองสี่ทุกสัปดาห์แจกสร้อยคอทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทสองรางวัลเสื้อแฟซ่าเก้ารางวัลสัปดาห์สุดท้ายรวมสองกระบะแจกทองคำมูลค่า หนึ่งแสน บาทหนึ่งรางวัลทองคำมูลค่า ห้าหมื่น บาทหนึ่งรางวัลเสื้อแฟซ่าเก้ารางวัลรวมมูลค่าทั้งสิ้น หกแสน กว่าบาทหมดเขตรับชิ้นส่วนเจ็ดธันวาคมศกนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีขอเชิญเจ้าหน้าที่ค่ะ ผู้โชคดีที่รับสร้อยคอทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทจากทางบ้านได้แก่คุณกฤษณาก่อนท้วมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สำหรับร้านค้าค่ะ จากทางร้านค้าได้แก่ร้านนันจังหวัดกาญจนบุรี และเสื้อยืดแฟซ่าเก้ารางวัลมีรายชื่อดังต่อไปนี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สัปดาห์หน้าใครจะเป็นผู้โชคดีอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
ยาแคปซูล G Herb วัน ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า ดรจิว จี ไฟว์ Essence รองเท้าโมโนโบ Smooth E Baby Face Foam ยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬา หูฟังและอุปกรณ์ไอทีอาซากิ
พร้อมไหมฮะพร้อมนะฮะพร้อมเริ่ม
ช้านะย้อนกลับ
ใจเย็นใจเย็นครับเวลามีเหลือเยอะ
ไปก่อนไปก่อน ไปก่อนเดี๋ยวจะมา
สิบห้าวิครับ
ดี
ดีจังหวะดีๆจังหวะดีๆ
เย็นนะ
ยี่สิบห้าสี่ สาม
เร็ว
สองหนึ่งศูนย์หมดเวลา เลือดออกไหม เลือดออก นิดหนึ่งโท
ไอ้ขวดนั้นน่ะช้าจังหวะขวดนั้นน่ะเสียดายจังหวะนั้นเอง
มันมีน้ำออกมาแล้ว
มันลื่น
แต่นี่ก็ทำไปได้เยอะนะทำไปได้พอสมควรเลยนะนะฮะเหลือหนึ่ง
สี่ขวด
สามสี่ขวดทำไปได้ยี่สิบหกขวดนะครับ ก็ถือว่าไวเลยนะก็ถือว่าไวใช้ได้
ตอนนี้เกิดปัญหาหนักใจกับเรามากเลยเพราะเด็กนะฮะเริ่มจะหิวนมแล้ว แล้วพ่อทำไม่ได้
เออ
แล้วทีมงานเราอันนี้ดีกว่าพี่
อะไร
ตอนนี้พี่คนเดียวเลยแล้วกัน
เหลือสี่ขวด
สี่ขวด
เอาไว้ผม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 กะ
ยังไงยังไง
ผมหย่อนให้หน่อยนึงกัน
ยังไง
ให้ลองอีกทีได้ไหมให้ลองอีกที อ่ะเดี๋ยวผมขอลองเปลี่ยนเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งขอให้เขาอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะมาอีกสามสิบขวดนะครับตรงนี้ อ่ะตรงนี้เตรียมไว้แล้วสามสิบขวดนะครับอ่ามีเวลาสามสิบวินาทีนะฮะพร้อมแล้วบอก
พร้อมครับ
พร้อมนะครับพร้อม เริ่ม
เออแจ๋วเลย
ใจเย็นครับใจเย็นไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเวลาเพิ่งผ่านไปหกวินาทีครับตอนนี้
สบายมาก
เวลาเพิ่งผ่านไปสิบวินาทีครับ
โอ้สิบเราทำกับครึ่งแล้วอ่ะ
ใจเย็นครับใจเย็นไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ
โอ้โหนิ่มๆ
แจ๋วเลย
สิบวิสุดท้ายครับ
เร็ว
ห้า สี่ สาม สองหนึ่ง โอ้ยมีลุ้นเหมือนกันตอนแรกๆนี่โอ้โหเร็วมากนะตอนแรกๆนี่เร็วมากนะแต่มาช้าในช่วงกลางๆ
ครับสิบขวดสุดท้าย
ในช่วงกลางๆเพราะอะไรเพราะอะไรเอาไปไหนผัวผัว ช้าช่วงกลางๆเพราะอะไรฮะเพราะอะไรเกิดอะไรขึ้น
ลื่น
มันเริ่มลื่นมันเริ่มลื่นแต่หัวขวดมาตอนแรกผมจำได้ประมาณเกือบสิบสักสิบขวดนี่เพิ่งผ่านไปห้าหกวิเองนะใช่ที่ผมประกาศผ่านไปห้าวิผ่านไปหกวินี่เขาไปสิบขวดแล้วนะ
ใช่ครับ
นะฮะไปสิบขวดที่สองนี่เหมือนเวลาเหมือนแบบ
สบายเกินไป
เริ่มรีบ
เหมือน
เหมือนสบายเกินไปก็เลยช้าหน่อย
พอเหลือสิบวิสุดท้ายผมว่ามีมีเหลือกว่าเกินกว่าสิบขวดนะ
ดีนะนี่เขาเตือนสติอ่ะ
ใช่ เอกพันธ์บอกเร็วเร็ว
เป๊ะเลยอ่ะ
โอ้ย
เสี้ยวเสี้ยวเลย
เสี้ยววินาทีเลยนะก่อนหมดเวลานะเพราะนั้นวันนี้ถือว่าทำได้นะครับคุณอดิศักดิ์แซ่เจีย ของที่ขอมาให้กับน้องอาชีใช่ไหมน้องอาชีนะฮะน้องพงครับมาครับ ไปหมื่นหนึ่งเลยไปหมื่นหนึ่งเลยเป็นของอาชีนะครับบอกอะไรกับเมียไหมอยากจะบอกอะไรกับเมียหน่อยไหม
บอกเลยครับ ไม่เป็นไรพูดได้เลย
วันนี้ พอทำได้นะลูก
อ่าอ้าวบอกกับเมียสิพูดกับเมีย
วันนี้อะไรบอกกับเมียว่าเรียกตัวเมียเรียกเมียว่าอะไร
เรียกตัวเองครับ
ตัวเองพูดเลยตัวเอง
วันนี้เขาทำได้แล้วเด้อ
เพราะว่าเพราะว่าเขา
เป็นหัวหน้าครอบครัวครับ
โอเคเอาหอมเมียเลยหอมเมียหอมเมียครับมาหอมลูกนะ โอเคนะวันนี้เราขอขอบคุณนะคุณอดิศักดิ์และคุณสมหญิงด้วยนะครับมาร่วมรายการกับเราน้องอาชีด้วยนะครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ ไปเขียนไปส่งเขาเขียนไปส่งเขา
แม่
โอ้โหเกือบมาก
เกือบนี่อันนี้เนี่ยสุดท้ายเลยเป๊ะเลย
ฉิวเฉียด
ฉิวเฉียดนี่ถ้าจะดูย้อนหลังได้ไหม
ได้เลยฮะเข้าไปดูที่ YouTube ได้
ครับ
Triple Two Channel
อ่าได้เลย
นะฮะพิมพ์เว้นวรรคกันหน่อย Triple Two กับ Channel นะฮะ
อ่ะช่วงนี้เกมพันหน้าจ่ายค่าหอครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เกมพันหน้าจ่ายค่าหอมารอกันที่ตรงนี้กันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมอยู่ที่นี่ครับ At Home Place แน่นอนนะครับผม หนึ่งห้องครับเลือกขึ้นมาตัวอักษรเลือกขึ้นมาเลือกขึ้นมาเลือกขึ้นมา เลือกได้ ก็หาของสามอย่างในห้องคุณนะครับภายในเวลาที่เรากำหนดเกมพันหน้าเขาจะจ่ายค่าห้องให้คุณเลยชาว At Home Place เขารออยู่แล้ว สวัสดีครับ สะดวกให้เข้าไปรบกวนสักหน่อยไหมครับได้ครับมาสับไปจนกว่าจะพอใจใบที่พอใจเลือกคว่ำหน้าไว้ตรงนี้ ครับนี่ ดอเด็กครับจับเวลาดอเด็ก ลักษณะจะเด็ดดอกไม้ มา มาวางอะไรอีกอะไรอีกอะไรอีกมามามา มา มา หาย หมดเวลา ตัวแรกครับวิ่งปรูดเลยด้วยความมั่นใจครับได้มาเลยครับหนึ่งเด็กนะครับเป็นเด็กดอกไม้ยังไม่บานดีด้วยต้องพิสูจน์นะครับผมแต่ก็ยังไงก็ไม่ครบอยู่ดีนะครับขอบคุณมากที่ให้เข้ามารบกวนนะครับผมขอบคุณครับ จับเวลาครับผมได้เลย หนึ่งนะครับ นี่ อ่านิ่มๆเนิบเนิบมีอะไร อืม มีอะไร อ่ะเอาลองสิลองสิลองสิ ขนม ขวด ขยะ อ่า ครบถ้วนถูกต้องผ่านครับตีมือกันหน่อย เรียบร้อยเราต้องจ่ายค่าห้องให้น้องเขานะครับผมนะฮะสัปดาห์หน้าผมจะไปยืนเคาะที่ห้องคุณนะครับเปิดมาแล้วมาเล่นเกมกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณน้องครับ ขอบคุณคุณผู้ชมครับขอบคุณครับ